อุปกรณ์ทำคลิปทำ YouTube อะไรพวกนี้มันแพงมากราคาสูงถึงหลักหมื่นเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะว่าช่องมอ Chanel กันอีกแล้ว วันนี้นะคะเขาก็จะมารีวิวอุปกรณ์ทำคลิปทำ YouTube อะไรพวกนี้เลยนะคะทุกคน ก็คือใครที่แบบมีอุปกรณ์อะไรดีนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเขาจะมารีวิวแต่ละตัวให้ฟังเลยนะคะ ก็คือเอาอันที่เขามีอยู่แล้วเนาะแต่ว่าบางอันที่แบบจำเป็นเขาก็ยังไม่มีอย่างเช่น พวกกล้องดิจิทัลที่แบบเขาใช้กันนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันแพงมากราคาสูงถึงหลักหมื่นเลย คือยังไม่มีตังค์ซื้อนะคะ ทุกคน ใครสนใจสมทบทุนให้กับค่ากล้องเรานะคะกำลังเก็บตังค์อยู่เลย ก็สามารถดูใต้ description box นี้ได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็ทักแชทมาได้เลยนะคะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าตอนทำคลิปก็จะอยู่ในกล่องนี้ก็มีไม่เยอะเลยนะ น้อยมากโคตรจะน้อยแล้วก็น้อยมาก อยากบอกเลยว่าน้อยมาก ชิ้นแรกนะคะ ที่เราจะต้องมีก็จะเป็นหูฟังนั่นเอง อันนี้เราใส่ถุงไว้นะ จะเป็นหูฟังนะคะ เพื่อว่าจะเป็นไมค์นะคะ หรือว่าตอนพากย์เสียงก็ใช้ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะลองอัดเสียงแบบใช้หูฟังให้ดูนะคะทุกคน
เสียงก็จะชัดมากแบบนี้เลยนะคะทุกคนเสียงก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ
ทุกคนเสียงชัดไหมเออ เห็นไหม ถ้าเกิดใช้ไมค์มันจะชัดมากเลยนะ ต่อไปตึ้งก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ หน้าตามันจะแปลกๆนะทุกคน ก็จะเป็นที่ตั้งโทรศัพท์นั่นเอง เวลาเราถ่ายงานอะไรแบบนี้นะคะทุกคนก็สามารถเอามาตั้งได้เลยแบบนี้นะ นี่ทุกคน อันนี้ตรงนี้สามารถยืดได้นะทุกคน นี่ แต่ละตัวนะคะ เดี๋ยวจะแปะพิกัดไว้ใน description box นะคะทุกคน ก็มีอีกอันหนึ่งนะทุกคน ก็จะเป็นขาตั้งกล้องอันนี้ ตัวนี้จะปรับความสูงได้นะทุกคน อันนี้ก็อยู่ในพิกัดหมดเลยนะ ข้างล่างนี้อยู่ในนี้หมดเลย นี่ตัวนี้ปรับได้ ตัวนี้ก็เหมาะกับการถ่ายงานตั้งโต๊ะเหมือนกันนี่ งอได้แบบนี้ ชิ้นต่อไปนะคะ ทุกคนก็จะเป็นตัวนี้เลย ก็จะเป็น ไมค์เซลฟี่นะทุกคน ไมค์เซลฟี่ตัวนี้นะคะ ไว้ทำเวลาเราถ่าย vlog นะทุกคน เวลาถ่าย vlog ออกไปข้างนอกเนาะ ถ้าเกิดถือแต่กล้องก็กลัวหล่นใช่ไหมถือไม้ดีกว่า นี่ยืดแบบนี้ มันก็จะปรับความยาวได้ตามไมค์เซลฟี่ปกติเลยนะทุกคน ตอนนี้จะมีปุ่มกดด้วยแต่มันใช้ไม่ได้แล้วไม่เป็นไร แล้วก็ถือแต่ทุกคนแล้วก็ใส่แบบนี้ ถือถ่าย vlog สูงๆได้เลยนะทุกคนแบบ work มาก อันนี้คือดีมาก อันนี้เห็นไหมทุกคน อุปกรณ์มันน้อยมากในการทำ YouTube ใครตั้งใจทำ YouTube ก็ ขอให้ทำให้ดีที่สุดเลยนะคะทุกคนสำหรับนี้นะคะ เราก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน สำหรับนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย